2อย่าโลภมากถ้าไม่อยากเจอจุดจบอันสุดสยอง ภรรยาได้นำทุกอย่างที่เธอได้เตรียมไว้ ใส่ในถังนี้ และได้หย่อนมันลงไปในบ่อน้ำเธอได้รอสักพัก และหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆ ดึงมันขึ้นมา เธอรู้สึกว่าถังมันหนักกว่าเดิมมากๆ และเธอก็ต้องใช้แรงเยอะมากๆในการพยายามดึงมันขึ้นมา เมื่อเธอสามารถดึงมันขึ้นมาได้นั้น เธอก็ได้ตกใจกับสิ่งที่อยู่ภายในถัง มีสมบัติหินเพชรพลอยมากมายอยู่ภายในถังนี้ แทนอาหารที่เธอได้ใส่เข้าไป และก็ได้มีจดหมายอีกครั้ง ซึ่งเมื่อเธอนำพจนานุกรมมาแปลนั้นมันก็เขียนว่าส่งอาหารมาอีก ภรรยารีบนำสมบัติทั้งหมดที่เธอได้มาไปซ่อนในบ้าน ก่อนที่สามีจะกลับมา ในที่สุดสามีก็ได้กลับมาพร้อมกับไฟฉายจำนวนมาก เขาได้นำไฟฉายใส่ลงไปในถัง และค่อยๆหย่อนมันลงไปในบ่อน้ำแต่เมื่อเขาดึงเชือกขึ้นมานั้น เขาก็ได้โกรธกับสิ่งที่เขาเห็น เพราะแทนที่จะมีสมบัติอยู่ภายในถัง กลับมีแต่ไฟฉายที่แตกหัก ด้วยความโกรธสามีก็ได้บอกว่าเขาจะลงไปในบ่อน้ำเอง สามีได้เอาตัวเองเข้าไปในถังน้ำมันขนาดใหญ่ และได้สั่งให้ภรรยาของเขาใช้เครื่องมือในการค่อยๆหย่อนตัวเขาลงไปในบ่อน้ำและได้สั่งภรรยาว่าหลังจาก 10 นาทีให้ค่อยๆ ดึงเขาขึ้นมาอีกที ภรรยาได้ทำตามที่สามีสั่ง และได้ค่อยๆหย่อนสามีตัวเองลงไป ภรรยาได้ยืนจ้องบ่อน้ำและมองนาฬิกาของเธอ เมื่อ 10 นาทีผ่านไป เธอได้ค่อยๆ ดึงสามีของเธอขึ้นมา และเธอก็ได้รู้สึกอีกว่ามันหนักกว่าเดิม แต่เมื่อเธอดึงมันขึ้นมาได้ และเปิดดูภายในนั้น เธอก็ได้พบว่าสามีของเธอไม่ได้อยู่ภายในถังน้ำมันนี้แล้ว แต่ภายในถังกลับกลายเป็นเพชรพลอยและทองจำนวนมาก และเธอก็ได้เจอจดหมายที่เขียนว่า ขอบคุณสำหรับอาหารนะ